สวัสดีครับเราก็มาอยู่กับคายครับนะวันนี้ ซึ่งเมื่อกี้ผมลองทดสอบอะไรบางอย่าง ซึ่งมันไม่ได้ไม่เกิดอะไรขึ้นนะครับ ตอนนี้มาดูอีกที นะครับ ซึ่งเมื่อกี้เมื่อผมเข้าเกมมาเกิดปัญหาบั๊กอย่างรุนแรงขึ้น ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นอยู่ดีผมก็หลุดออกไปจากเกม ตอนนี้ผมกลับมาอีกครั้ง เอาสวัสดีครับ เอาใหม่ดีกัน อย่า สวัสดีครับผมนี่คือรายการ K4 Gaming และผมอยู่กับผมเลซิลเต้ในเกม Minecraft นะครับ Fuck Facebook เอ้ย แต่ตอนนี้เรา เริ่มมาจะต้องไปหาไม้กันนะครับใช้ชีวิตได้ ต่อยไม้ ต่อยไม้ต่อยไม้ต่อยไม้ ต่อยไม้อะ ไม้ไม้ โอเค ไอ้หมดไอ้หมด ก่อนอื่นนะครับเราต้องตัดไม้มา ให้ได้เป็นจำนวนมากก่อน หรือเปล่าโอ้หรือเปล่า เงียบหมดต้นละเงียบ โอเค เอา โอเคเราก็ได้ จากไม้4อันเราก็ได้เป็น crafting table ครับโอเค ผมจะมาสร้างบ้านตรงนี้แล้วกันเนื่องจากตรงนี้มันที่โล่งสูงดี อยู่ไปได้ทุกทางซะด้วย เยี่ยมเยี่ยม เยี่ยมเลยเยี่ยมเลยอ่ะ อุ้ยปลาหมึก เยี่ยมเลยอ่ะอันอื่นก็ทำบ้านให้มันเป็นที่ เรียบๆนะครับเรียบๆเรียบๆ เรียบง่ายดีจังจุงเบย โอเค บ้านเราก็เงียบเรียบเรียบเรียบสบายมากนะครับเรียบ เรียบเรียบสบายมาก ผมก็จะมาเริ่มสร้างบ้านดีกว่า ตรงนี้ อย่างนี้เดี๋ยว โอเค สร้างตรงนี้ตรงนี้กัน หรือเราก็ต้อง ทำอุปกรณ์นะ ออกมาเป็นไม้ ปิ้งปิ้ง หรือคุณต้องใช้สองอย่างที่จำเป็นที่สุดในโลกฮะมันคือ จริง จริงจริงจริง สองสิ่งนี้ครับสำคัญที่สุดในโลก ไปตัดไม้ต่อฮึ มันคือ ขวานไม้และ จอบไม้ pickaxe ทึบ ก่อนอื่น เพื่อใช้ชีวิตประจำวันได้นะต้องมีไม้อีกแหละ ไม้ ไม้ อีก ไม่ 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 โอเค เป็นจำนวนมากพอสมควรแล้วก็คราฟเป็นไม้มา 60 ชิ้นคงพอเนาะ นี่มัน เมื่อกี้บั๊กเงียบ วิ่ง โอเค ต่อไปเราต้องมาเอาหินหาหินนะครับ ซึ่ง ผมจะขุดลงจากตรงนี้แล้วกัน ข้างๆนี้เลยเฮ้ยตรงนั้นมีเหมือง ไปหาเหมืองดีกว่า ตึมอุ้ย ตึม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  ฮ่าฮ่า นี่มันเหมือง โอเคลงมาข้างล่าง อันเดียว ยิ่งลึกน่าจะยิ่งดีนะครับซึ่งต่อให้มองไม่เห็นทางแล้วก็ยังขุดต่อไป นะ นะ โอเคตรงนี้มีทางลงเหมือง นี่มันถ่าน ถ่าน ถ่าน ถ่านไฟเก่ายังร้อนนอน หรือฟืนทุยไม่ใช่ละ โอเค ก่อนอื่นแล้วก็ต้องเก็บหินมาด้วยนะบางส่วน แล้วก็ถ่าน ไฟเก่ายังร้อนโอ้ หมดแล้วโอ้ยมองไม่เห็น ใช้ได้อยู่นะ โอเคเราก็ได้ถ่านมา5ก้อนแล้วก็หินอีก9ก้อน ซึ่ง มันยังไม่พอหรอก เราต้องขุดหินไปอีกนะครับ เพื่อสนองความต้องการของเรา โอเค ตรงนี้ถือว่าเป็นเหมืองหินของเราเลยก็ได้นะครับเพราะว่าอก เจ็บจุงเบย ขุดต่อขุดต่อ ขุดทอง ขุดทองอยู่นะครับอ๋อขุดทอง ขึ้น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  เสียงเฟอร์บี้
อ่ะเปลี่ยนละ รู้แล้ว เล่นอะไรอ่ะ ทำอะไรอยู่
เฟอร์บี้อ๋อเฟอร์บี้ ไม่ เฟอร์บี้ไม่
<laughs> สนุกไหม
เอาละครับกลับมาอีกครั้งแล้วก็มาอยู่ที่เดิมนะครับหลังจากขุดหินเมื่อกี้เอ้ยเฟอร์บี้ ขออภัยครับเฟอร์บี้แม่ง มันน่าจิ้มน้ำพริกเดี๋ยวไปเผากันอ่ะเฟอร์บี้มานี่มานี่ ไป ถึงเวลาเราที่จะต้อง craft สิ่งนี้ขึ้นมา ชิงชิง furnace เผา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 บุ้ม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  ลงไป หรือเราสร้างบ้านปิดบังกันครับ คืนอยู่ไปกลางคืนมีหวัง ได้ชัวร์ ได้ชัวร์ได้ชัวร์ ยูโซได้ชัวร์ โอเค บ้านผมต้องไม่ balance ไว้ก่อนนะเรื่องธรรมดา โอเค อีเฟอร์บี้ เงียบๆสิครับ เอาครับก่อนต่อไปผมก็จะทำ chest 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 มาวางตรงนี้สองที่โอเคต่อยัดของแม่งโอเค ต่อไป เดี๋ยว เฮ้ยเฟอร์บี้ แม่ง โอเค จัดแม่ง เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ยังไม่ครบต้อง ถ้าเราออกไปทางนี้เราตายแน่ๆ ต้องมี สิ่งนี้ ปิ้ง โอเค เราต้องนี้เราต้องได้เวลาลุยเหมืองนะครับถึงแม้บ้านเรายังไม่เสร็จก็เถอะ เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้อย่างนี้ต้องขุดเพิ่มต้องตัดไม้เพิ่ม ไปเราหาอาหารด้วย หาอาหาร โชว์สเต็ปแบบดิจิตอล วิ่ง ถ้าเองจะวิ่งช้าขนาดนี้นะ วัว วัวจ๋า วัววัว วัวน้อยโอ้วัวน้อยอ๋อ อย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละวัว โชคดีจริงๆเลยเกิดเป็นคนแถวนี้เนี่ย วัววัว เงียบ ได้หนังด้วย ไม่เอากินดิบได้ไหม วัวจ๋าวัว วัวน้อยอ๋อ วัวน้อยอ๋อแทะแม่งโอเคเหลือไปมั้งเดี๋ยวมันหมด โอเคแล้วก็ได้นี้แล้วนะครับกลับไป ทำเนื้อกันดีกว่า ก่อนอื่นเราต้องตัดต้นไม้ไปด้วย เผื่อทานหมด ตอนนี้ผมกำลังคิดอย่างเดียวก็คือจะทำเนื้อเฟอร์บี้ย่างนะครับเพราะว่า มันน่านะมันน่าเผาให้หมดสิ้นนะเฟอร์บี้ ตอนนี้กำลังมีเฟอร์บี้หนึ่งตัวมานั่งบ่นข้างๆหูผมนะครับ ซึ่งผมรำคาญมาก ฟังนะครับฟังนะครับ ดีใช่ไหมครับ โอเคกลับไปที่บ้านอีกครั้ง เฮ้อ เราก็ต้องย่างเนื้อมาก่อนนะครับ ตรงนี้มีเหมือง โอเคเราก็ได้เนื้อสเต็กมากินแล้วมันสำหรับวันแรกถือว่าไม่เลวจริงๆสำหรับวันแรก นะครับ ซึ่งผมจะทำไว้อย่างนี้อ่ะ เห็นโอ้รอบบ้านรอบวิวรอบบ้าน ก็ใช้ได้อยู่นะ อุ๊ยล่วง โอเค ก็สามารถมองเห็นรอบบ้านนะครับจากตรงนี้ ต่อไปก็ทำประตู ให้ม็อบมันเข้ามาไม่ได้ถึงแม้มันจะยิงเข้ามาได้ก็เถอะโอเค ต่อไปก็เราก็ต้องไป ขุดทองไม่ใช่ต้องไปขุดทรายนะครับ แหม่ พลาดทุกทีเลยอ่ะ อุ๊ยอุ๊ย ลืมไปไม่ใช่กล่องขาว โอเคเราต้องไปขุดทรายนะครับ นี่ตรงนี้มีทราย ตามนั้นครับทำกระจก นี่ก็มืดแล้วนะครับ จะทำยังไงดีถ้าเกิดมี monster ผมมาละเฮ้อ โอเค28ก้อนนะเอาอีก2ก้อน30ก้อนโอเค เรากลับเข้าบ้านนะครับ เพียงชิ้นเดียวเท่านั้น เราก็จะได้ ของที่เราต้องการ ก็คือ สิ่งนี้ล่ะ แปะ โอเค เรียบร้อยนะครับเรียบร้อยแล้ว มันก็ใช้ได้อยู่นะ ก็พอกระจกต่อนะครับตอนนี้เราก็ต้องออกไปหาไม้ต่อนะครับเพื่อ ความ มีประโยชน์ของชีวิตนี่มัน ซอมบี้อุ้ยมีตาด้วยอู้ซอมบี้ภาคใหม่ ไม่ครับภาคใหม่มีซอมบี้มีตาด้วยอู้ อ่าEXP ก็ใช้ได้อยู่นะ กำ กฎข้อที่1ของ Minecraft ตอนคืน ระวังรอบตัวเพราะไอ้เหี้ยนั่นมันจะมาไปละ อีบายแจ้ ข้อที่2ระวังตูดอุ้ย ข้อที่3ไม้จะเป็นที่สุดที่ไหนมีไม้ หนี วิ่งอย่างเดียวเท่านั้นโอเคบายบายแจ้จุ๊บ ครับแล้วก็ต้องขุดไม้ต่อไปนะตอนนี้ ทำสิ่งเป็นพี่ชาวเชฟ ไม่ได้ล้อเลียน แต่ว่าก็ใช้ได้อยู่นะ โอเคกระจกกระจกกระจก โอเคเราได้กระจกปิดบ้านบ้างแล้วนะ บ้างแล้ว ซึ่งผมก็ยังไม่เห็นว่าความจำเป็นมันจะเป็นยังไง โอเคเราก็จะได้ไม้สีขาวอ๋อ ซึ่งมันก็ไม่ต่างอะไรกับไม้ธรรมดาเท่าไหร่ ซึ่งมันก็เหมือนกันนะ โอเคเราจะมาทำขวานเหล็กในขวานหินนะครับ เอา โอเคได้ของครบแล้วตามที่เราต้องการอ่ะฮะ ก็ต้องทำสิ่งนี้ต่อ เหตุผลที่ไม้เป็นของจำเป็นมันสามารถใช้เป็นของจำเป็นที่จะสร้าง ครับ เพื่อสร้างสาวน้อยสมบูรณ์แบบทุยไม่ใช่ละ เพื่อจะสร้างทุกอย่างขึ้นมานะครับก็เลยเป็นของที่สำคัญที่สุด สร้างสาวน้อยโอ้เปิดประทุนซะด้วยบ้าน บ้านนี้ต้องเป็นตำนานแน่ๆเปิดประทุนได้โอ้ อุ้ยอุ้ยสวยจุงเบยจุงเบยอุ้ย ไปไปไป เล่นเล่นเล่นมากไปละ ครับเราต้องไปผจญภัยกันครับตอนคืนนี้ ที่น่ากลัวมาก โดยเฉพาะไอ้ตัวเฮียเนี่ยอุ้ยอู้เจ็บเจ็บ2ขีดเลยเหรอ นี่อู้ช็อกช็อก ช็อกสิครับช็อกเอายิงกันเองเยี่ยมเยี่ยมเบยอ่ะอุ้ยอุ้ยธนูเอนชาน ถึงว่านะ มันก็ใช้ได้อยู่นะ กินเต็กเงียบ อร่อยจริงเลย โอ้ยอีเคียนมา อย่านะ เดี๋ยว ช่างมัน Fuck เกิดปัญหาตอนนี้ผมต้องออกไปตัดไม้ตอนคืน ตายเฮ้ยไม่มันเข้ามาได้ไงไม่เอ้ยเอ้ยเอ้ยเอื้อเอื้อ เกือบตาย เจ้านี่มันเข้ามาได้ไงล่ะ โล่งใช่ ฉะนั้นเราก็ต้องหลบไปใต้ดินสินะ ไม่ได้ไม่ได้งี้ต้อง ไม่ได้แล้วไม่ได้การละ เรามาเก็บไอ้นี่กันเฮ้ยไม่ อย่า อย่านะ อย่าระเบิด ไม่ให้ระเบิดอะ อย่านะ สเต็ปการสู้กับ monster ตัวเมื่อกี้หรือชื่อว่า Creeper นั่นเอง monster หลักประจำเกมนี้หนึ่งตัวนะครับ ที่เราตีแล้วถอยตีแล้วถอยถอยอย่างเดียวถอยนะถอยขอย้ำถอย มิฉะนั้น อนาถจิตวิปริตโลกแน่คุณ นั่นคือกฎ ที่ยังเจอใน Minecraft กฎแห่งความอภิมหาจำเป็นในเกมนี้คือ monster อันตราย ไม่ว่าตอนคืนตอนเช้าก็อันตรายเหมือนกันนะครับ ฉะนั้น ระวังตัวให้ดีๆแล้วกันนะ <laughs> เฮ้ยเชี่ยอ้อเอื้อเอื้อ เอื้อเอื้อเอื้อมันมาอีกแล้วเอื้อ โอเค เราก็รอดยังรอดมาได้อีกครับอีกวันหนึ่ง ผมก็จะเริ่มทำการเอาไม้มาเผาเป็นโคนะครับ ซึ่ง มันมารอหน้าบ้าน จะเอาอ่ะจะไฟอ่ะครับจะไฟอ่ะจะไฟกันสินะ จะไฟก็ได้นะน้องเนี่ย ไปแบะเอ้ยมันมาแล้วมันมาแล้ว มันมาอีกแล้วเฮ้อเฮ้อมันมาอีกแล้วครับนี่มัน โอ้โหกระเด็นกระเด็น มันสไลม์ สไลม์นี่นะ ไปไหนแล้วตัวหนึ่ง จมน้ำไปแล้วไงล่ะ ช่างมันเราต้องอยู่ข้างบนไว้ก่อนนะครับ ความปลอดภัยของชีวิตและทรัพย์สิน โอเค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  ฮะ โอเคเราก็ได้ไม้มาเพิ่ม อีกแล้ว ดาบจะพังแล้วเหรอ งั้นก็ต้องทำสิ่งนี้สินะ ฉะนั้นก็ต้อง เอ่ม เอ่มเอ่ม ก็นะ ทำสิ่งนี้สินะ ทำไมมันไม่ปลูกใส่ที่คราฟนะ เฮ้ยในเมื่อมันเช้าแล้ว เช้าแล้วต้องติดไว้หน้าบ้านแป๊บ มา ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ อืมเอออืม เออ ต้องติดเป็นยันสี่ทิศนะครับ ติดไว้สี่ทิศรอบบ้าน <laughs> ก็นะครับ ตอนนี้เราก็ปลอดภัยแล้ว เนื่องจากมันเช้าแล้วนะครับ ซึ่งผมก็ยังไม่การันตีหรอกว่ามันปลอดภัย ว่า ก็ไม่ต่างอะไรจากเดิมเท่าไหร่ แต่ตอนนี้ monster ก็หายไปจากพื้นที่ส่วนใหญ่แล้วนะครับ เราก็จะมาปิดบ้านทางชั้นบนกัน โอเค let's go เฮ้ยหยิบผิด shit โอเค โอเคนะครับ เราจะต้องมาปิดบ้านชั้นบนกัน เฮ้ย อันนะ อันนะ อุ้ยอ่ะไม่อือ โอเค โอเคนะ โอเค โอเค รอบๆบ้านผมจะใช้บ้านไม้สีนี้กัน ข้างในส่วนข้างในจะ เปลี่ยนสี โอ้ shit ที่มันเล็กเหลือเกิน ไม่พอสินะ ก็ขุดข้างในออกมา ไม่พอเหรอ ถ้างั้นก็ต้อง เงียบเงียบใส่มันข้างในอย่างนี้แหละ โอเค ตอนนี้เราก็มีบ้านอยู่แล้วที่ครบแล้วนะครับ ก็คงต้อง เดี๋ยวนะ ต้องไปหาอาหารเพิ่มหรือเปล่า อาหารยังไม่ต้อง แต่ว่า เราต้องคงไปหาถ่านเพิ่มแล้ว ตอนนี้ถ่านกำลังแพงนะ ถ่านกำลังแพงอะ ทุย ไม่ใช่แล้ว อะไรกัน ง่ายดี หาหินด้วยนะครับ หินและถ่านสิ่งสำคัญ เช่นกันนะ ขุดลงไปเป็นการดิ่งเพื่อเผื่อจะเจออะไรดีๆสักอย่างนะ ขุดไปเรื่อย ฟุตสเต็ป3 2 1 ตึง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 เฮ้ยมองไม่เห็นอะ มองไม่เห็น แต่หินแล้วกัน อันนี้ โอเค เราก็ แต่ก็ขนาดนี้นะครับ โอเค แล้วก็ตอนนี้ก็จะมีดาบ2อันนะ เอ้า โอเค โอเค แล้วก็ คงตัด part แค่นี้ครับ see you นะครับ ตอนเจอกัน part หน้า เจอกันครับ